โรคไส้ขาดเกษตรกรจะเกิดนะครับนะคนที่ปวดหัวที่สุดนะครับไม่ใช่คนที่ขายพริกเม็ดนะฮะ คนที่ปวดหัวที่สุดคือคนที่ขายนะครับนะพันธุ์พริกครับ นะฮะเมื่อไหร่ก็ตามที่โรคไส้ขาดพี่น้องเกษตรกรนะปัญหาเนี่ยหนักเลยนะฮะโดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรแถบนครปฐมที่ทำพริก พันธุ์ขายนะครับนะฮะทำพริกพันธุ์ขายนะครับนะฮะเมื่อไหร่ก็ตามที่เป็นโรคขาดแคลเซียมขาดโบรอนขาดแมกพี่น้องเกษตรกรนะฮะเมื่อไหร่ก็ตามที่ขาดสารอาหารเหล่านี้นะครับเม็ดพริกไม่สมบูรณ์1เม็ดซีดนะครับเราจะเรียกอาการนี้ว่าเม็ดไม่แก่นะฮะเม็ดจะไม่แก่นะครับเม็ดขาวเนาะสองครับผมปัญหาเรื่องของไส้นะครับไส้พริกจะไม่มีนะครับหรือเราเรียกกันว่าโรคไส้ขาดเพราะฉะนั้นนะครับพี่น้องเกษตรกรครับท่านจำเป็นที่จะต้องเติมอาหารให้ครบนะท่านพี่น้องเกษตรกรบอกพริกมันจะไปหาอาหารเนี่ยมาเติมให้มันนะครับเราก็มีแค่นะครับนะเสมอยูเรียนะครับนะแล้วก็ ปุ๋ยนะครับนะทั่วไปใช่ไหมฮะแต่พี่น้องเกษตรกรครับแน่นอนว่าปกติแล้วปุ๋ยทั่วไปนะครับที่เป็นกระสอบเนี่ยนะฮะเราจะแบ่งออกเป็น2ประเภทคือปุ๋ยผสมนะครับและนะครับนะปุ๋ยเคมีนะครับปุ๋ยผสมคือปุ๋ยยังไงครับพี่น้องเกษตรกรปุ๋ยที่เป็นปุ๋ยเคมีนะครับนะบวกสูตรข้างหน้านะฮะเช่นนะครับ24 88 บวกนะครับนะหรือ 15 15 15 บวกนะครับนะฮะเราจะมีบวกข้างหลังนะครับซึ่งหมายความว่าบวกแคลเซียมและโบรอนลงไปด้วยนะครับบางอันก็เขียนว่าบวกแมกบางอันก็บอกเขียนว่าบวกแคลเซียมนะฮะ เพราะฉะนั้นนะครับพี่น้องเกษตรกรครับนะฮะปุ๋ยนะครับนะในเมื่อเราหาไม่ได้นะฮะและอย่างปุ๋ยแพงนะฮะกระสอบหนึ่งก็ยิ่งปุ๋ยสูตรบวกนะครับจะอยู่ที่ราคาพันกว่าบาทใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นครับ ใช้ชุดนี้ดีกว่านะครับนะ1ชุดนะครับ2,020 บาทนะฮะ2,020 บาทนะครับนะท่านฉีดแค่โฉบๆบางๆเบาๆนะครับปัญหาเรื่องของพริกก็จะไม่มีนะครับนะและที่สำคัญปัญหาเรื่องนะครับนะเหี่ยวเขียวเหี่ยวเหลืองนะครับที่เกิดจากเชื้อราพี่น้องเกษตรกรนะฮะแน่นอนว่านะครับนะตัวนี้นะครับเราก็แก้ไขได้ง่ายโดยใช้ผงพิช่วยได้นะครับหรือนะครับ ฉีดนาราพิดินเป็นประจำนะฮะจะช่วยเรื่องของการทำให้รากเขาเนี่ยสามารถกินอาหารได้ดีนะครับเมื่อรากกินอาหารได้ดีลำท่อลำเลี้ยงของพริกก็จะไม่เกิดอาการอุดตันไม่เกิดอาการเน่าพี่น้องเกษตรกรเมื่อท่อน้ำไม่เกิดท่อน้ำเลี้ยงไม่เกิดอาการเน่าก็จะไม่ทำให้พริกเหลืองนะครับก็จะไม่ทำให้พริกเป็นเหี่ยวเขียวเหี่ยวเหลืองนะฮะ